สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่วงเย็นๆของวันพฤหัสนะครับอัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่นนะครับวันนี้ลดลงมาอยู่12คันนะครับ ก็เผื่อท่านใดที่ชอบรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับยี่ห้อ คูโบต้า L1 นะครับแล้วก็อิสกิพวก TL TA ระบบหาง manual ธรรมดานะครับและไฟฟ้ามีอยู่1ตัวนะครับเรื่องราคานะครับวันนี้ ยังไม่ได้ชี้แจงนะครับเผื่อท่านใดที่ดูคลิปของวันนี้ขอโทษทีครับยังไม่ได้ชี้แจงนะครับให้ดูสภาพกันก่อนนะครับ สินค้าเราเพิ่งลงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีราคาให้นะครับถ้าทันนะครับก็คือตัวไหน สวยล้างอัดฉีด พร้อมขายมีราคาครับแต่ถ้าคันไหนไม่สวยไม่สมบูรณ์ระเบิดเป็นอะไรครับของผมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น อิซากิ TA 250นะครับ TM15 นะครับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับระบบหางแมนนวลธรรมดาด้วยครับหลักหมื่นครับ ตัวนี้จะเป็นอิซากิ TA 317นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบพวงมาลัย power ระบบหางตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้านะครับมีมา1ตัวนะครับ ถ้าเป็นแมนนวลจะเป็นแบบนี้นะครับ แมนนวลจะแพงกว่าระบบไฟฟ้าคันละ 20,000 บาทนะครับ คันละ 20,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็มานะครับเดี๋ยวล้างขัดสีนะครับตัวไหนที่สมบูรณ์ ล้างขายเป็นคันนะครับตัวไหนที่ไม่สมบูรณ์ระเบิดเป็นอะไรครับของผม อะไรถอดมีเยอะนะครับ ติดต่อผมเลยครับ 0954249698 นะครับ อะไรใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ 0848821716 นะครับก็ ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และเลียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามข่าวสารดีๆจากร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับรับซื้อขายตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อและฟอร์ดเราก็มีนะครับแมคโครเราก็มีนะครับ นี่ครับติดถนนใหญ่เลยครับโกดัง1โกดัง2โกดัง3ครับ เพื่อคุณลูกค้า ไม่เข้าใจครับโทรหาผมเลยครับปรึกษาเรื่องรถไถได้ครับ ไม่มีปัญหาครับอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่ก็มีนะครับ จำเบอร์โทรผมเลยครับ 0954249698 ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ